拜无量安。跟各位自信认无量罪。量罪一切的贪嗔痴不圆满罪过错，我统统认罪。啊，一不我统统认罪。啊，一不不我 วันนี้นะคะเราจะต้องมาศึกษานะคะให้เราได้พ้จากการเกิดตายเพราะว่าฟ้าดินนี้ล้วนแต่เป็นสภาวะมีไม่มีว่างไม่ว่างลูกดากทั้งหลายนะคะที่อยู่บนท้องฟ้าก็มีไม่มีว่างไม่ว่างถ้าไม่ใช่สภาวะมีไม่มีว่างไม่ว่างนะคะมันก็อยู่นิ่งเลยมันก็ตายอยู่ถ้าไม่空的่它死掉了ถ้าว่างเฉยเยมันก็ตายเหมือนกัน 我们的这个地上的所有万象都有不有空空？啊，诸法，法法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 法，法有法，法法法，法法法，有法法，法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 有法，法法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 法，

你看不到他的心气有什么用ฮะเนาะเราไปโกรธคนอื่นเรามองไม่เห็นจิตใจของเขาเราไปโกรธเขามีประโยชน์อะไร你是耳耳朵听到声音眼睛看到像他那个没有思想物质เพราว่าตาของเราเนาะไปเห็นรูปร่างของเขาหูของเราได้ยินเสียงของเขานีคะจึงทำให้เราเกิดอารมณ์โกรธซึ่งสิ่งเหล่านั้นมันไม่มีความนึกคิด 无量是看不到心、啊啊啊、那不了那你没，有看不到你气什么、啊、所以我好久没，不会有气有怨有恨因为他没，有啊是你无名听到声音看到像在空里面在空里面的我所知抓起来痛苦 ขณะก็เพราะว่าเรามีอวิชชาไงนะคะพอได้ยินเสียงได้เห็นรูปรักษณ์นะคะก็เก็บไว้อยู่ในพุทธยานเราไปจับไว้ก็เลยเกิดทุกข์เออตัวไม่มีสัง会苦เหูเราก็ไม่มีความนึกคิดมันจะทุกข์ได้อย่างไร他是物子誒มันเป็นวัตถุสัจจีอ่ะมันให้เราจํา 我们眼睛看那个像没有思想呢。สิ่งที่ตาเรามองเห็นมันก็ไม่มีความนึกคิดเหมือนกัน那个思想在空里面阿ตาเกี่ยวข้ใจข้าเกี่ยว阿ตา嘞ความคิดนั้นนะคะอยู่ข้างในพุทธยานเราก็คืออัตาไปเกี่ยวกับสิ่งที่รับรู้เกี่ยว多久了ะเกี่ยวกันนานแค่ไหนแล้ว无始无终ก็คือนะช่วงการนานแล้วอ่ะ ดังนั้นนะคะเราจะต้องถูกเผาถูกฝังไม่มีที่สิ้นสุดนะคะต้องมาเกิดมาตายแล้วก็มีกฎแห่งกรรมไม่จบไม่สิน้น所以我拜托你们不要气没有เพราะฉะนั้นนะคะขอการาบพวกเราทุกคนคะ่ะอย่าไปโกรธใครเลยนะมันไม่มีหรอก你气这个人等于气石头一样เราไปโกรธใครคนหนึ่งก็เหมือนกับว่าเราโกรธก้อนหินก้อนหนึ่ง声音跟响了 นั่น <noise> ก็คือเสียงกับรูปลักษณ์นั่นเองเราก็คือโกรธเสียงกับรูปลักษของเขาซึ่งเสียงกับรูปลักษไม่มีความนึกคิดนะคะไ音像什么思想啊？เสียงกับรูปลักษมีนึมีความนึกคิดได้อย่างไรปจับมันไปจับมันไม่มาจากที่ว่าเราไปยึดติดมันไปจับมันไว้他是有不นะคเสียงกับรูปรัก <noise> ก็เป็นสภาวะมีไม่มีว่าไม่ว่าก็คือ เช้านี้นะท่านก็เมตตาพุทธมารไปแล้วนะใครเห็นอะไรว่าเป็นความมีผิดแล้วค่ะ无量世到今天没一个没有一个有不错的ก็คือนะคะตั้งแต่อะไรคะอันนันจะชาิมาจนถึงบัดนี้นะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความมีเนาะมันจะต้องเน่าเหม็นน่ะ看谁来跟我讲说有不要错的มีใครบอกบ้างไหมที่ว่าสิ่งที่เป็นของมีอยู่นั้นนะคะมันจะไม่เน่าไม่ผิด我们求到这一点点一点就是有不有 ก็คือเราเล่าวิธีทำเนาะจุดจุดนี้ก็คือมีไม่มี่นดดเียถ这一点有他绝对百分之百有不有อ่านะมันจุดนี้มีแน่นอนมันก็ต้องมีไม่มี这么伟大呢มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้我们是点到点,有,有, worry, Kate, 点,到点有不有空不空呢นะฮะเราเจอเนาะหนึ่งจุดชี้ก็คือมีไม่มีว่างไม่ว่าง s o f t b a นี่อ่าก็ก็เราก็จะไม่ถูกเผาละ棺材装不了你啊นะลงศพก็ไม่สามารถใส่เราแล้ว 因为有才要装才要烧อ่เพราเราจะ่ในความมีไงไอจิใมความมีแหละจะถูกเผาถูกฝัง为什么我好久不会气不会恨因为没有啊เพราะทำไมท่านเนาะตั้งนานแล้วนะคะไม่โกรธไม่แค้นใครเพราะมันคือสิ่งที่ไม่มี你天天里面的一切相都是有没有东西 ก็คือรปและทั้งหลายเนาะที่อยู่บนท้องฟ้าก็ล้วนแต่มีไม่มีว่างไม่ว่างไม่มีสิ่งไหนไม่ใช่我还找不到有不有空空之前我还苦烦恼很多ก็อดีตนาะตอนที่ว่าท่านยังไม่ได้เข้าถึงสภาว่ามีไม่มีว่างไม่ว่างท่านก็มีความทุกข์การอบากมาย่เพราะว่าท่านถุกการทดสอบมากมายยิ่งใหญ่เพราะตอนนั้นนะท่านยังไปบำเพ็ไปยึดอัตตาตนตนเลว่าเป็นของฉันของฉันหรือของูเขาภูา那都感觉 อะนะไอ้ที่ว่าของกูนั้นมันเป็นแค่เราไปยึดติดแล้วก็เกิดความรู้สึกเท่านั้น无量是没有人拿过怎么获的？ายังไม่มีใครเอาอะไรได้เลยแล้วจะบอกว่าเป็นของฉันได้อย่างไร？修功งเราต้องบำเพ็ญของที่เป็น功德啊，เป็นของหลักธรรมสามกซิ无身功德本来啊，นนก็คือสภาวะดั้งเดิมของหลักสัจธรรมสากนที่เป็นความดั้งเดิม？我们得到是得到天地宇宙的本来，不是法，不是阿达。 นะเรารับธรรมะตรงนี้นะคะก็คือได้รับสภาวะของฟ้าดินจักรวาลนะคะไม่ใช่ทรรวิถีซื่อว่านั่นก็เปว่านั่นก็เจสิว่าเสียงอ่าบายบอกว่าเสียงไม่มีความรูปหักนั้นก็ไม่มีไม่มีความนึกคิดเหมือนกันขุใสคง裡面的阿打靠在苦 ความทุกของเราก็มาจากนะในพุทธญาของพวกเราอัตตาไปยึดนะคะสิ่งรับรู้ไว้因为你的里面一定有 เพราะข้างในความจําของพวกเราแน่นอนต้องมีรูปกับเสียงอนี่รูปกับเสียงให้เราใช้เท่านั้นเองเราจะไปเอามาไม่ได้หรอกเพราะในใจของพวกเราเนาะเสียใจมีความทุกข์เป็นของปลอมนะเพราะว่าเรากิจาความอวิชชาของเรา要立大去成就一生一定要成佛เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีปริฐานยิ่งใหญ่ว่าชีวิตนี้เราจะต้องบรรลุพุทธะให้ได้ 你要知道那个是没有的เราต้องเข้าใจนทกกสิ่งทุกอย่างมันล้วนแต่คือสิ่งที่ไม่มีอยู่一定要清楚อ่าต้องชัดเจนในตรงนี้它是给你用的สิ่งต่างต่างทั้งหลายให้เราใช้เท่านั้นเอง你手空拿不到东西啊ถ้ามือของเราว่างอย่างเดียวเราหยิบของไม่ได้你有拿不到东西啊ก็มีนะก็หยิบอย่างอื่นไม่ได้อีก一定要空不空有不有แน่นอนต้องมีไม่มีว่างไม่ว่าง你才可以拿东西啊เราจึงสามารถหยิบของได้จะเป็นจะเอา

这次我们求道办这个公礼的事情，要醒起来。啊，ชาตินี้เนาะเราได้ปฏิบัติงานทำของหลักเสด็จทำสากรนะทุกคนต้องตื่นแล้ว。要立志不烧不埋要有不有。啊，ต้องตั้งปณิธานต้องมีเป้าหมายว่าจะไม่ถูกเผาไม่ถูกฝังเอกแต่ต้องเข้าถึงมีไม่มี。只要你拿到有不有，你就空不空。啊，เมื่อเราเข้าถึงมีไม่มีแล้วเราก็สามารถ ประจักษ์แจ้งถึงว่างไม่ว่างนั่นเองสมันวต่งเนี่ยยิ่งใหญ่ขนาดนี้เราเรามีอยู่ทั้งสี่โลไม่มีไม่ต้องเผาเลยถ้าเรายังยึดมีอีกนะคะแน่นอนต้องถูกเผาเพราะว่าความมีทั้งหลายในโลกม่มีะในโลกนี้ไม่มีอันไหนที่ว่าไม่ถูกเผาไม่ายในโล่อั่าไม่เผาเะวความมีทั้งหลายในโลกนี้ไม่อันหนม่ถูกเผเรามั้งหานโลกนี้อั่ม่ถูกเผาเราะว้ลนโ้่มอัน่ว่กเผเราะว่าวางยอันที่มกเผเรา่าคทันนี้่มอันไหนที่วม่ถูเผมมนโไม่มีอันที่ว่าเผมมีทั้งลาย้ไม่ไหนวมาเราาังนโลกนีีอันไนี่วาเผว่าามมีท้งหลนโลก้ไม่นไนวม่ถก็เพรา่าควมม้ายนโลกนี้ไมอันนที่ว่ากเาเความมงปลอม 我们要今天要找到真的。啊，อ天我们要找到真的。以前我在修假的，我很苦哎。สมัยก่อนนะทายังมันเป็นของปลอมท่าจึงมีความทุกมาก。那诽谤太多了。啊，ถูกใส่ร้ายใต้สีมากมาย 现在我一直悟到这个道的本来面目ตอนนี้ท่านก็เกิดการรู้แจ้งนะคะตลอดเวลานะคะเข้าถึงสภาวะดั้งเดิมเราบำเพ็สภาวะดั้งเดิมไม่ใช่สิ่งที่เกิดมาจากจิตใจของคนทุกศาสนาทั้งหลายก็ล้วนแต่เกิดมาจากจิตใจของคนไม่ไม่มีศาสนาไหนนะคะเดี๋ยวว่าลัทธิไหนที่ว่าไม่ใช่เกิดมาจากใจของคนไม่ปนมี本来的ยังไม่ได้ พูดถึงสภาวะดั้งเดิม本来就是空不空有不有เพราะสภาวะดั้งเดิมก็คือมีไม่มีว่างไม่ว่างว่างไม่ว่างมีมีเราเรียนรู้ธราเรียกว่ามีไม่มีว่างไม่ว่างเพราะว่าเราอยู่ในอะไรครทุกติภูมิมันจะกลับกันเรากขทรรีสุ่สุดที่สุ่สุ่ดท่ดท่สุที่สุ่ททะ ก็ล้วนแต่อยู่ในสภาวะมีไม่มีว่างไม่ว่างผมเป็นคนที่มาบอกเราว่ามีหรือไม่มีว่างค่ะท่านน้าหลวงเชงก๊กพลเนาะก็เป็นตัวแทนของพระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลกนะคะมาชี้แนะเรามาบอกคนณทางให้เราว่าให้เราจะปําเพ็ญให้เข้าถึงสภาวะมีไม่มีว่างอย่างไรครับคราวนี้เป็นครั้งสุดท้ายวัน

超越生死ส根สุะก็คือนะคะรากฐานนะคะที่จะให้เราพ้นจากการเกิดตายจุณ解脱ะก็คือเราหลุดพ้นแล้วคุณ听到什么看到什么你不会苦不会烦恼ไม่ว่าเราจะได้ยินเสียงอะไรเห็นรูปลักษณ์อะไรก็ตามเราก็จะไม่ทุกข์ไม่กังวลเพราะมันไม่มีอยู่ยินดีกับ

我们做什么事情没有也错有也错呢อ่านะรัว่าเราทำอะไรก็ตามเนาะไม่มีก็ผิดมีก็ผิดนี่什么是错啊นัพว่ายังไง有不有空不空啊อ่จต้องบอกว่ามีไม่มีว่างไม่ว่างไม่มีอย่างหนึ่งหก็ไม่ไม่หมายความว่าไม่มีอ่าลูปหลักไหนหรือทำวิธีไหนที่ว่าไม่ใช่มีไม่มีว่างไม่ว่างนั่นก็空面不死啊อ่ข้างในพุทยานของพเราเนาะไม่มีการตายซ่อมไม่้อเขาไม่ถึง 我าเกี่ยวาคนั่นคือเสียงกับรูปร่างทั้งหลายนะคะอ่าพุทธญาณของพวกเราเนี่ยจดจาเก็บไว้อยู่ในอัตตาลับรู้ของเราไม่เกี่ยวเลยถ้าเราไม่ไปเกี่ยวมันยบุโยก็คือมีไม่มีนั่นเองไม่เกี่ยวจะยอ่ไปเกี่ยวเมื่อไหร่ก็เกิดความมีขึ้นมาใช่อยู้โย把它转อ่าแล้วก็ผันจากมีไม่มีอีก转到ต满อ่าพันจะให้มัน กลมสมบูรณ์ไม่ใช่ชี้เกิดคนนั้นอีกคนอื่นีกคนเพราะเาไม่มีอ่ค่ะก็ไม่ต้องไปโกรธใครเนาะไปแค้นใครหรือว่าไปเกลียดชังใครนะคะเพราะมันไม่มี我修了快六十岁了五十从二十三岁修了快六十还在苦哎。อ่ค่ะท่านเนาะบำเพ็ญธรรมมาตั้งแต่อายุยี่สิบสามปีนะจนว่าหกสิบกว่าปียังทุกข์อีกอ่ะ因为那时候都修有啊。เพราะตอนนั้นบำเพ็ญแต่ว่าโอมีไงอยากจะมีมีมีเออจะ伤心啊打脚<啊>好在脚热热当然苦啊。啊 <laughs> ความมีแล้วก็ก็เลยเกิดความทุกข์เกิดการเสียใจใ่่่่่่่่แตตัันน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 รููู้้้้้้ววววาาาาาทททีีีีีีออออออดงงงงคคเเจจละมมมมมไยยข ความมีอันไหนมีความนึกคิดค่ะ我们มแม้แต่ความจาของพวกเรานีก็ไม่มีความนึกคิด。ี个记是没没没ความจาของเราคือมีไม่มี。你无量世所记的全部ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจาเข้ามาล้นแต่คือมีไม่มี。假如记的话，就变成你的因果因缘。นะถ้าเราไปจาว่ามีมันก็จะกลายเป็นเหตุปัจจัยของกฎแห่งกรรม。 那因果有不有因果就不明不明不明因果了อ่าถ้าเราเข้าถึงมีไม่มีแล้วนะคะเราก็ไม่หลงอยู่ในกฎแห่งกรรมอีกแล้ว那就多快乐了อ่าเราก็จะมีความสุขเบิกบานใจเา解脱了หลุดพ้นแล้ว圆满就好อ่าทำทุกอย่างให้มันสมบูรก็พอ成佛就好了ให้ทุกคนบรรลุพุทธะก็ได้แล้ว不能一定叫人家怎么样不可以呢ไม่ใช่ต้องบังคับคนอื่นนะจะต้องทำอย่างนี้จะต้อง เพราะเราทุกคนก็มารับนะคะอ่าลักษณะธรรมของส่เดียวนหมดคือเหมือนกันหมดถ้าสก๊อตส์快乐就做好,就好了เขาให้ก็มีความสุขก็ได้แล้วถ้าสูดบุกคืขาวก็บัเป็นแล้วไม่มีความทุกข์ก็ใช้ได้ถ้这样才圆满นั่งนี้จึงจว่าสมบูรณ์不能有我的你的那就又又又又抓又抓来了่่ั่เป็นไปปั่เป็น เราต้องบำเพียว่าทุกคนมีความสุขเบิกบานใจนะคะแล้วก็ทุกคนอ่าสามารถหลุดพ้นได้นะสมบูรณ์หมดเนี่ยถ้าบอกนี่เป็นของฉันนะแล้วเธอเป็นของใครอ่ะผม要问啊่<嗯>啊เขาถามเธอหน่อยสิเออ你น一个记而已呢เธอเป็นแค่หนึ่งความจำเท่านั้นเอง เราไปจึงถูกความจำของเรานี่ทำให้เราปั่นปวนจนเราทุกข์เือเกินจุดนีมไม่มี不能มีอ่ะความจำนั们们米米้นมันต้องมีไม่มีนะอย่าไปยึดว่ามีมี你就会死不完呢啊它า米多来，่就死不完呢。啊，า一米多เ它就死不完呢。啊，它一米多来，它就死不米米完能不能呢。啊，它一米多来，它就死不完呢。啊，它一米多来，它就死不完า啊，它一米多来，它就死不完呢。啊，它一米多来，它就死不完ม啊，它一米多来，它就死ไม呢。啊，它一米多来，它就死不完呢。啊，ม一มีไม่死不่呢。่它一่多来，它就ม不完呢。มันคือความแย啊，ยนค่ะ 像我今天是我我给我做什么我不知道เอวันนี玩玩玩้เรามาทำวันเกิดล่วงหนาให้ท่านท่านก็ไม่รู้นะคะผบุทกท่านผมขอขอบคุณท่านผมขอขอบคุณทุกท่านผมขอขอบคุณทุกท่านผขอขทุกนผมคกท่านผขอทุกนผคุณทนอขบนผคุณทกทอขบคุณทุกทุ่ทุกท่านผมขอขอท่านผมขอขอนผคุนผคุ 要练到天看不会苦ต้องฝึกค่ะเขี้ยวกำตัวเองจนว่าได้ยินเสียงอะไรเห็นรูปลักษณ์อะไรไม่ทุกเลยเพราะมันไม่มีความนึกคิดะไปทุก์กับมันทำไมเข้าใจปั๊บแล้วารู้แล้วเยีมนไปทำให้มันสมบูรณ์笑一笑啊ยิ้มยิ้มหน่อย这样就好了 ม่ใช่าะจงๆแบนีเรายังไม่เคยอาะไรได้เลยจะเอาอะไรอีกจ้ะ那就我知我见了那那就一直烧了啊，他าอเอาอีกนั่นนะะเราก็มีอมีอัตตาที่ติแล้วอัตายึติองถ一定要记很重要它是我们生死的原来เพราะฉะนั้นเราต้องจำอะไรคะมีไม่มีนะคะมันคือ แหล่งต้นกําเนิดนะคะของพวกเรา忘忘 <啊 S 2> ้วเราจึงสามารถเข้าถึงว่างไม่ว่างได้นั่นแหละจึงกลับคืนสู่สภาวะดั้งเดิมของพวกเรากับสาม界十方合一体เนี่ยจึงจะได้เป็นหนึ่งเดียวกับสามโลกทศทิศ เหมือนกันหมดเป็นหนึ่งเดียวกัน你看天ม是มี个不าง咪咪咪汪咪汪啊แล้วก็ดูเนาะในโลกมนุษย์นี่ของเรามีอะไรบ้างที่ไม่ใช่มีไม่มีว่างไม่ว่าง那我们咪我们就会ะ很多的因果很多的争执很多的斗争啊ถ้าว่าเราไปยึดมีเมื่อไหร่เราก็จะมีกฎแห่งกรรมนะคะมีการต่อสู้แย่งชิงกันนะคะมีการเกี่ยวพันกันถ้ามีไม่มีเช่นน้าเนี่ยนะคว่ามีไม่มีนะคือเอาหมดทุกอย่างครอบคลุมทุกหมดเลยน้าด่าวันเนี่ยเอาหมดเลย กีเนี่ยออะคืเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วกับมีไม่มีจึงจะสงสงหรือว่าตัวจริงเนี่ยไม่ใช่นั้นเราก็ยังอยู่ในถ้ำกลางของความปลอมเ你在搞那个้的ก็都是假的啊เรายุ่งกับเรื่องของเสียงเรื่องของรูปลักรถเละคือของปลอม他是อ而已嘛สิ่งเหล่านั้นให้เราแค่จำเท่านั้นเองี้ส那个记是法ะความจําคือทําวิถีเป็นวิถีเท่านั้นเองว那个法是米มีแมม่ีและวิถีนั้นก็ยังคือมีไม่มีด้วยนากฟ哪一มีแม่มี มีวิธีไหนที่ว่าไม่ใช่มีไม่มีเพเราะที่เราบราเพาเราชราเราเร่เรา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 เร่เรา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 เมาเราเทา่ราเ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 ไาเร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 เรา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 เร่เรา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 เรม่ม่เรางไม่ร่เรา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 เมาไร่เีาเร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 เราเรเรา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 เาเราเราเราไราเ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 ราาเราาเราไม่รา ไม่แคะใครต้องมีจิตส่วนรวม私心不可能啊ถ้ายังเห็นแก่ตัวไม่ได้ต心阿达那怎么会可เความเห็นแก่ตัวก็คือเกิดอัตตาขึ้นมาแล้ว,ลว,วลงไงน่าจะบรรลุพุทธะได้อย่างไร我们无量之都是公的没有私的呢阿那差มาแล้วเราก็อยู่ใน สิ่งที่เป็นของส่วนรวมนะคะยังไม่มีอะไรที่เป็นของส่วนตัวนั่นคือเราเองหเป็นค่มีวามรู้สี่ดีที่ส่มีความรู้สึกที่ดีทดที่มีความรู้สึ่ดีที่สดี่มีความรกที่ดีท่สุคนามที่ดีที่สุมามึกที่ดีที่ด่มความรู้สึกที่ดีที่สุดท่ความรู้สึกทันเีที่สุดมามรู้สความึี่ดีที่สุดท่มีคมรู้ส่ความรู้สึกทท่ามรู้สึกทที่สุดท่ามรู้สึกที่ด่สุ่มีคามร้สดีสุด่มีความี่มีครู้สึกที่ดี่ามร้สึกที่ดมีควรู้สึก่วากที่ดีท่สามกีุดที่มีคามกทีดครู้สึกท่ดมีรกทีดีที่สคว่ด ได้ลงศพก็ได้โกดใส่อัฐิอ้าถึง什么时候才不要拿拿棺材拿骨哦ต้องรอจนเมื่อไหร่ล่ะไม่เอาลงศพแล้วไม่เอาโกดใส่อัฐิแล้วไม่没有人有权利ไม่มีใครมีสิทธิ米米米์ที่จะมากำหนดให้เราได้在没ม没ต้องอยู่ที่มีไม่มี只有他有权利啊มีไม่มีเท่านั้นนะคะที่มีสิทธิ์ที่จะมาชี้ถานเรา不是谁做主嘞啊นะไม่มีใครมากำหนดเราจ在空里面呢啊มันอยู่ข้างในพุทธญาณซึ่งเป็นญาณว่างของพวกเรา วันนี้พวกเราอยู่ด้วยกันเพราเราก็ยังอยู่ในท่ามกลางความว่างเหมือนกัน่อคมีเทไรให้พวเราใช้ใน่ว่างกันความมีท่างรให้พกเราใช้นท่างนนอวามีเทาห้เนี่่าันคืวามมีเท่าควานที่งนันือความมี่ในรใหวกเราในีว่าน่ความมีเ่าไใพวกเานาันความมีาใหพวรานานคือวามมีห่รือว่าเป็นมีไม่มีนั่นคือความีเ้ไเานี่างนคอวามมีเ่รใวเราใช้นที่ัน เ天命叫做空ุ不空有不有生命跟相跟我所知อ่ะแล้วองคการสวรรค์นะคะก็คือมีไม่มีว่างไม่ว่างนะคะ无量是没有离开过เลยอ่ะเป็นอาณาจมาแล้วเราไม่เคยออกห่างเลย 无量是没有一个人可以离开เนี่ยอันนี้เช่ามาแล้วยังไม่มีใครสักคนหนึ่งสามารถออกห่างจากมีไม่มีว่างไม่ว่างได้สัตว์也在用เนี่ยแม้แต่สัตว์ก็ใช้อยู่เหมือนกันตว์ไม่有声音ส怎ย用อ่ะอย่างเช่นสัตว์เนาะถ้าไม่มีเสียงไม่มีรูปลักษณ์จะใช้อย่างไร没有啊它靠它怎么用啊它ไม่มีสิ่งที่รับรู้ได้จะใช้อย่างไรไม没有无明心怎么用อ่ะถ้าว่าไม่มีนะก็อ่ะ จิตตรงนี้เราจะใช้ได้อย่างไรเขา不能空不空就是阿大教哦。อ่าคือว่าเราเราก็ไม่สามารถเข้าถึงอ่ามีไม่มีว่างไม่ว่างเพราะเรามีอัตตาตัวตนไปเกี่ยวกับสิ่งรับรู้มา。我今天感恩大家的自信。อ่าวันนี้ก็สำนึกคุณนะคะต่อพุทธิยันของทุกท่าน。รรัเจินะโ大家那么诚心我感到内心有愧没有尽到责任。อ่านะคือทุกคนเนาะมีใจต่อท่านนะคะท่านมีความรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ได้อ่าเข้า

ต้องจําให้แม่นนะขอให้เขาบรรลุพุทธะก็พอแล้วนะคะคุณสามารถทำได้แล้วเขาสําเร็จทรรก็พอแล้วไม่ต้องพูดถึงเรื่องของฉันของเธออย่าไปยึดว่าเป็นของฉันของเธอมันจะเกิดความทุกข์มากมเราจะทำให้เรามีการแบ่งแยกค่ะแล้วเราก็ต่อสู้แย่งชิงกันเขาจะทำให้เราเกิดความสุขมาก้น อ่าเขาให้บำเพ็ญอย่างมีความสุขเบิกบานใจก็ถูกต้องแล้วไม่เอาหนาโก้เพราะสุดท้ายังไม่มีใครเอาอะไรได้กิจะเหอก็แค่อยากให้ทุกคนบรรลุพุทธะเท่านั้นเองสู่ง条无阳光的光明大势อ่านะคะก็ให้เรารักษานะคะอ่าแสงสว่างที่นะคะไร้ขอบเขตตรงนี้ให้ได้ซม่ใช่ใน做生意เนี่ยอ่าเราไม่ใช่มาทำธุรกิจนะคะฮ่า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 ฮต้องมีความสุข要解脱ต้องหลุดพ้น 一定要มีไม่มีแน่นอนต้องให้เข้าถึงมีไม่ให้เขาชินจนให้เกิดความเคยชินถ้าเรากมร้เรื่องก็ไม่รู้เรื่อน้าเราไม่รู้เรว่องน็ไมรูเร่องถ้าเราม่รูเรื่องก็ไม่รู้เรื่องถ้าเราไม่รู้เร่องก็ไมรเร่อถ้าเราไม่รู้เรื่องก็ไม่ร้เร่อนถาเราไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้เรื่งถ้าเราม่รู้อะก็ไม่รทีเร่เป็นาเรามม่รู้่องกนไม่ร้เรื่องถวาเราไม่ร้เรื่องก็ไม่ร้เร่ง้าเราไม่รนก็คือพุ็ไมรูาเรื่้าไม่รูร่องกวไม่รู้เร่องถ้าเราไม่รูเร่ ก็คือถ้ายึดมีเมื่อไหร่ก็คือผิดแล้วแหละหมเราผิดมาเป็นอาณาชาติแล้วยังจะผิดลงไปอีกเหรอ现在要回到法身用香了用光那了那ตอนนี้นะคะอ่าไม่รู้ว่ามักจะกลัวโชว์หรือหรือว่าออะไรนะอหอมนะคะเราต้องให้ให้หอมนะคะมันจจะก็คื <laughs> 我们在蒸那个是臭的东西ะ ที่เราแย่งชิงแบบนั้นนะคือสิ่งที่ว่ามีการเน่ามีการเหม็นนั่นเองอย่าได้มีการเหม็นงอีกเลยนะคะเราต้องมีแสงสว่างอ่านะก็คือนะคะมีแสงสว่างเนาะทะลุฟ้าทะลุดินใจมีไม่มีต้องอยู่ที่มีไม่มีมีไม่มีใจชิวต่ามีไม่มีก็อยู่ที่การรับวิถีธรรม 这么伟大呢？人家伟ข你าด呢？救人家有什么功德、嗯 ถ้าเราไม่ช่วยเขาบรรลุพุทธะเราจะมีบุญกุศลได้อย่างไรน่เสใจีก็แค่ทําความดีเท่านั้นเองนั่นกับ่ยว有关系ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับการบรรลุพุทธะเลยังหอ成果一定要灭灭火这不可能在被人家จะเเป็นนไม่ยจะบรรลุพุทธะแน่นอนต้องให้เข้าถึงมีไม่มีมิฉะนั้นเธอบอกว่าเธอบรรลุพุทธะแล้วก็โกหกคนทั้งนั้นที่คิดเอาเองว่าเออฉันบรรลุพุทธะแล้วงงอก一定要公่私ต้อง จางมีจิตส่วนรวมห้ามเห็นแก่ตัว我从จากมีจิตส่วนรวมหปามเห็นแก่ตัตฉนามินร้นแตันากิบสนรมข้ามเ็ก่ััามิกู่วนรวมห้ามเห็นแก่ตวฉันมส่วนรวม้าแ่มีใครส่นร่ามเหนไ่ตนามจต่รว้ไม่ากีจิตส่ว้ามเห็แก่วจากมีจิ่าเ็นกากีิต่มมเ็นก่วากมีจิตสนรวมห้าเป็นแ่ตวจนว สิ่งที ını, aha, ่อ mi, like, no? an ัตตาเปลีนเมียาตาเปลี่ยนเปนจตตาเราเข้าถึงมีไม่มีแล mm, ้วนะคะเนาะอัตตาตัวปลอมเราก็กลายเป็นอัตตาที่เป็นตัวจริงแล้วก็เป็นอัตตาที่แยบยนมีนัอัตตาสุดจริงถ้ายังยึดมีเมื่อไร่อัตก็คืออัตตาตัวปลอมอัตตาเข้าใจมีไม่มี是真的สิ uh, no? ่งที่อัตตารับรู้เข้ามามีไม่มีจะจะเป็นของจริงอัตตาเข้าใจมี是假的

ไม่มีไม่มีใครกำหนดสิ่งที永永่ใจเธอคิดเองใจเธอกำหนดเองนั่น你要叫我称我什เ你的心你你าเ定我叫我怎么าเมื่อเธออยากแห่ฉันเปรนลพุทธะทำไมเธอต้องกำหนดด้วยว่าฉันต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้น我们用公理้带就好了เราเอาหลัก จะจะทำส่วนรวมมันนำพาก็พอแล้วเรา็จ่เบิกบานใจไม่ยึดติดอะไรเลยสักนิดหนึ่งท่านร้องให้มาตั้งเยอะไม่มีใครที่จะร้องให้มากกว่าท่านอีกแล้วกท่านได้ถูกเคี่ยวกรมทรมานเรื่องของร่างกายบ้างเรื่องของจิตใจบ้างมากมายู จึงทำให้ท่านสามารถรู้แจ้งถึงหลักธรรมตรงนี้ท่านจึงเป็นตัวแทนของพระบทธิติอาจารย์ไตรโลกนะคะมาทำให้สัตว์สองแสงสว่างให้ไกลตอนนี้ก็มีนะ24ประเทศกําลังฟังเสรธรรมของท่านอยู่นั่นคือขั้งหน้าเราก็ต้องทําำให้เผยแพร่ไปทั่วโลกเลยนะคะมาผันเกิดผันตายของทุกๆคนซยจเมีแต่ ชัจะทำว่างมีตรงนี้เท่านั้นเองใไม่รู่ไมู่แล้วก็ไม่มีอีกแล้วไม่รู้做好ตอนนั้นก็มีการทำความดีทำได้จะให้พ้นการเกิดตายมันไม่ใช่ง่ายนะคะ只有这个有没有ก็ค<啊>ือมีแต่มีไม่มีว่างไม่ว่างเท่านั้นเองนะคะที่จะพ้นเกิดตายได้所以 <the reward. S 1> 我们今天大家 icos, 好好意啊来กันเพราะเราทุกท่านนะคะด้วยจิตจิตที่เจตนาดีต่อท่านรักท่านนะคะ ก็มาร่วมกันรับประทานอาหารกับท่านในวันเกิดของท่านก็สามับคนทุกท่านนะคะยอยอีกวยจู่ปูต <c oughs> าเจา老成人生日快乐身体健

ทำไปได้เรื่อยค่ะไม่หยุดแต่ให้เขารู้ว่ามันเคอมีไม่มี那个到โต那个光านั่ฮะเราก็จะเป็นพุทธองค์ใหญ่ใแสงสว่างยิ่งใหญ่ยังมียังมีอีกนะก็ต้องสำนึกคุณแล้วก็ยอมรับผิดจึงจะสามารถขจัดอัตราตัวตนของเราได้อัตรา那么ง怎ว破นะอัตตาเราให่อ่ะเราจะมาขจัดมันยังไงจ้า好了我们在在城区เ啊慈